ดีจ้า ช่องตาพจน์ยายแหว๋วมาอีกแล้ว มื้อนี้ว่าจะพาไปยามกุ้งเด้อ ไปกับลูกสาวเด้อจ้าเด้อ เป็นตาได้แจ่วได้ป่นบ่น้อ มามามาเบิ่ง เป็นตาหมานบ่น้อมื้อนี้ มาใส่ไว้แต่มื้อพู้นล่ะจ้ามามามายก
ที่เหลือก็ ถ้าพาไปเทเลยจ้ะ
โอ้โหโหเป็นตาหมานอยู่ตั่วเลา มาล่ะมา มาซอยแม่แหน่นี่
หนึ่ง สอง สาม
อ้าวไปหน้า
สี่ห้าห้าด่างเนาะ
มา เป็นตาหมานอยู่ ใส่ในคลองเด้อพี่น้อง เอา พอเคิกซื้อไปจักเล็กจักน้อยก็เอาเนาะ มาเอาบรรยากาศจ้า เอามาลุ้นกันมันจะมีบ่ มันเป็นไคแหน่อยู่เดะล่ะ ซักแล้วก็ซัก
หมานน้อจ้า
ยามขึ้นแล้วก็ซักไว้
นี่เนาะจ้าผลงาน
พู้นน่ะ สดดีบักอย่างใหญ่เด้อ ผู้มักกุ้งเต้นเฮ็ดกุ้งเต้นได้เลยล่ะจ้า เข้าฮอดบักหอยเด้อพี่น้อง ปลาน้อยบักหอยมีเบิดเดะนี่ แต่ว่าเลือกออกจ้า สวัสดี ไปแล้ว